สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกับอีหลาอีกแล้วค่ะ ในช่อง YouTube ของหลาค่ะ มื้อนี้ก็อากาศฝนสิตกค่ะ ก็เลยว่าสิมาร้องเพลงสู่ฟังค่ะ เอาเป็นผลงานเพลงหลงมนต์คนสีซอก็แล้วกันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หลาแหน่เด้อค่ะ มนต์เสียงสอนอีสีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มใดหนอส่งเสียงซอ มาเข้ากลุ่ม ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์คนสีซอ อ่อนอีละอีอีอ่อนอ หลงมนต์เสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด ออดอ้อนละเสียงซอบาดใจ จักเป็นผู้ใดคนสีส่งตามลม อยากเด้ละอยากมาเห็นหน้า คนคอยขอท่าอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงอ้ายสีซอฝากลม แววแต่เสียงอ้ายสีซอฝากลม อยากพ้ออยากชมละคือสิเป็นบุญตา คนคอยท่าเขาหลงมนต์เด้อพี่ คนคอยท่าเขาหลงมนต์เด้อพี่ คือในมื้อนี้ที่ซออ้ายส่งมา เหมือนกับว่าดนนักจะนั่งยังมาเป็นคือลมกวงมันแต่เจ้า สาวหลายบ้านเขาถือกันนอพี่ สาวหลายบ้านเขาถือกันนอพี่ สองคนสองพี่ก็ซออ้ายบ่ดัง เตรียมขาตั้งเอาใจเปลี่ยนหันหันยานบ่เป็นอันกินต้องนำซออ้าย มนต์มัดใจละอ่อนอีออ เป็นตาอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอี สักสายลายหาวแค่พี่ สักสายลายหาวแค่พี่ จังแม่นอ้ายสีละหวานดีแท้นอ ซอเอ๋ยน้องหลงมนต์เสียงเจ้า อยากแน่อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอ เอาคนสีมาเป็นเขยพอ เอาคนสีมาเป็นเขยพอ มาไว้อ้อนอ้อละสีซอก่อนนอ เสียงซออ่อนละยำน้องนวลนางเสียงซออ่อนละยำน้องนวลนางมาเป็นนักห้องน้ำมนต์อายบ่สีก็แม่พี่สีทรงตามลงก็แม่พี่สีทรงตามลงส่งหัวใจคนรอเสียงซอเสียงซึม ส่งซอ ละเสียง ผลงานเพลงหลงมนต์คนสีซ้อค่ะ ฝากพิเศษในคลิปนี้ก็แล้วกันค่ะ ผลงานเพลงของคุณแม่ดอกฟ้าเพชรภูพานค่ะหลงมนต์คนสีซ้อก็แล้วกันค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลานแหน่เด้อค่ะ แล้วก็ฝาก กดติดตามฝากกดกระดิ่งให้หลานแหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งเพื่อคลิปต่อไปสิได้แจ้งเตือนขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ของอีพ่ออีแม่ซุคนนะคะ แล้วก็ ฝากติดตาม Facebook ของหลาพร้อมค่ะยูกิ เพ็ญผกาหมอลำนามวีหกมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย